สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survivor นะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลัง raid บ้านของคู่อริของเรานะครับ ก็คือบ้านเจ้าเซิร์ฟอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านรองของเขานะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือว่าพี่ๆเขาวิ่งมา raid กันก่อนนะ ผมก็เพิ่งตามมานะครับ ไม่รู้ว่า raid ไปถึงไหนแล้ว แต่คือพี่ๆเขาทักมาบอกว่าให้มาเอาของไปย่อยนะ อันนี้บ้านก็ยังเป็นผนังหินอยู่นะครับ ฐานเหล็กผนังหิน ด้านในน่าจะเป็นเหล็กนะครับ ไปเอาเข้าทางไหนเนี่ย เอ๊ะเจาะเข้ามาด้านในเลยนะครับ เนี่ยเหมือนพี่เขาบอกว่าให้เอาของ เอาของในกล่องไปย่อยนะ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ บัตรฟ้าเพียบอะโอ้โห บัตรม่วง บัตรฟ้าบัตรม่วงเพียบเลยนะครับ เหมือนว่าพี่เขาเจาะมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเหมือนว่าเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่นะ น่าจะหลับยาวหรือเปล่า โอเค เหมือนว่าพี่ๆเขากำลังเคาะบ้านกัน ตีบ้านกันอยู่นะครับ ก็คือใช้ขวานแล้วก็ใส่ฟิวส์ตีเอานะฮะ เหมือนว่าพี่เจ้าของบ้านจะหลับลึกไปนะ <laughs> โอเค ของค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ โอ้ จัดเป็นระเบียบมากเลย โอเค เดี๋ยวเราดูดูพี่เขาตีประตูก่อน มีดเพียบ กลเบา อันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะเอาพวกของพวกขยะไปย่อยนะครับ ก็คือตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆเขียวล่างด้วย คือไม่แน่ใจนะว่าจะเจาะเข้าไปถึงไหนนะครับ เออ ประตูพังแล้ว โอ้ มีป้อมปืนด้วย ห้องนี้น่าจะเป็นห้องบิว เออ นี่ไง โอ้ ชื่อคุณคุณนะเนี่ย <laughs> ชื่อคุณคุณนะครับ <laughs> มา เดี๋ยวมาดูกันว่ามีของอะไรบ้างนะ แต่ว่างเปล่านะ บอดี้ โอ้ กำมะถัน กำมะถันคุ้นๆนะเนี่ย <laughs> โอ้ กำมะถันกับเทเทอย่างเยอะเลยนะครับ เหมือนว่ากำมะถันอันเนี้ยน่าจะไป raid จากที่บ้านพี่มานะครับ ก็คือไป raid บ้านผมมา เพราะว่าเห็นเขาบอกอยู่ว่ากำมะถันได้มาแค่หมื่นหกเองนะบอกงี้ <laughs> อ้าวแล้วเขาไม่เผาไว้เนี่ยผมงง <laughs> โอเค เดี๋ยวดูของก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขาจัดการด้านประตูไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเช็คของก่อน โอ้ แต่ค่อนข้างวางเป็นระเบียบเลยนะครับ น่าจะมีพ่อบ้านแม่บ้านดีนะครับ จัดของ แต่ดูเหมือนพ่อบ้านแม่บ้านจะหลับลึกเกินไปนะ <laughs> โดนปวกแท้เนี่ย <laughs> ยาเพียบเลย เตายังว่างอยู่เดี๋ยวเอากำมะถันมาเผาแล้วกันนะครับ นี่พี่เขาก็แยกฟิวแล้วก็ตีไป <laughs> กำมะถัน ไทเทพันกว่าเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าบ้านเจ้าเซิร์ฟเขาได้เต่าหรือยังนะครับ ก็คือแบบถ้าหากว่ามีกำมะถันประมาณนี้ก็น่าจะเอาไปเผาแล้วนะ คือตอนแรกเหมือนที่ผมไปยิงรถถังนะครับ เหมือนเขาแซวมา เขาบอกว่าเราเขาว่าผมผมคิดว่าเขาคงคิดว่าเราได้เต่าไทเทแล้วเหมือนกันนะครับ แต่คือเรายังไม่ได้เลยนะ <laughs> ผมก็เนียนเออเออออไปนะ กลายเป็นบ้านเราโดนเจาะเฉยเลย <laughs> โอเค ของก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้าง เหมือนจะไม่มีระเบิดนะ ต้องไปดูห้องห้องบิวอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะลองพังตู้เสื้อผ้าดูแล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะมีเซตมาใส่นะ อันนี้ผมก็มาตัวเปล่าเลย โอเค ลูกซอง มาเรามาดูกันว่าจะมีเซตอะไรให้ใช้หรือเปล่านะ โอเค มีหัวไทเท โอ้โห มีแต่เซตเหล็กนะครับ หัวเหล็ก เสื้อกางเกง รองเท้า หน้ากาก โอ้ ไม่มีอะไรเลย โอเค เสื้ออีกตัวหนึ่ง กางเกง อันนี้ก็กล่องว่างเปล่านะ เดี๋ยวใส่ปืนไว้แล้วกัน เดี๋ยวหาปืนหนักเล่นแล้วกันนะครับ เผื่อว่าเขามา เดี๋ยวรอดูห้องนี้ก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง แต่น่าจะเป็นห้องบิวแน่นอนนะครับ ป้อมปืนอยู่ในบ้านแล้วไม่เปิดด้วยนะ <laughs> ยังดีนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาล่อลูกกระสุนนะครับ มาใกล้แล้วใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว <laughs> โอเค โอ้ มีกล่องของด้วย แน่ ชื่อคุณคุณนั่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดี ชื่อคุณคุณนะ โอ้ มีของในตัวด้วย อืม ขออนุญาต โอ้โห โดนหลายลูกยังไม่ตายอ่ะ ยังถึกอ่ะ พอหนาแค่ไหนคิดดูดี อืม เดี๋ยวอุดบ้านให้เขาก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพังประตูด้วย เออ มีป้อมปืนอยู่นี่นะ เดี๋ยวเปิดป้อมปืนก่อน โอเค เรียบร้อย มา เดี๋ยวดูของซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือฮอมาบินอยู่บนหัวด้วยนะ <laughs> เออ ยังมีชั้นบนอีกนี่นะ เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดเปลี่ยนประตูชั้นบนก่อนเผื่อว่าเข้ามานะครับ โอเค ไป เดี๋ยวหาปืนหนักไซส์สักกระบอกนึงนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังเก็บปืนกันอยู่ เดี๋ยวไปดูซิว่าได้ปืนหนักมามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เหมือนว่าบ้านเขาจะไม่มีระเบิดนะ ส่วนมากแล้วเหมือนว่าเขาจะเอาระเบิดยัดเซฟกันนะครับ ไป อันนี้เดี๋ยวพี่ในแคนเขาก็ใส่ปืนไว้ในกล่องให้ดูนะฮะ โอ้ฟิลเกอร์แลนเลย โอ้ เพียบเลยนะครับ ปืนหนักอะไรสามพันกว่า อื้อหือ โอเคครับ เหมือนว่าจะมีรถมานะ เจ้าของบ้านน่าจะตื่นแล้วหรือเปล่า ไป เดี๋ยวรีบไปอุดบ้านปิดบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ หลายชื่อเลยน่าจะมากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาป้อม เอ เค ไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้กล่องอาวุธ เดี๋ยวเอากล่องอาวุธเข้าข้างในก่อน อืม โอเค คือดูเหมือนจะไม่มีลูกกระสุนเลยนะ <laughs> มีปืนหนักแต่ยังไม่มียังไม่เจอลูกกระสุนเลยนะครับ เหมือนว่าเขาจะเริ่มเจาะแล้วนะครับ เจาะจากด้านบน โอ้โห คือด้านบนอ่ะ มันผมอัพเป็นแค่ไม้เองนะ ทางทางเข้าอะครับ แล้วคือเหมือนแบบเขามันเป็นบ้านเขานะ เขาน่าจะรู้ โอ้โห เจาะลงมาแล้ว คือเหมือนผนังข้างบนมันมีแค่ไม่กี่ชั้นเองนะครับ ดูดิ เหมือนเขารู้ตำแหน่งอยู่แล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเอาปืนยัดเซฟไปสักหน่อยนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะต้านไหว โอ้ ลงมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อย อืม ป้อมปืน อยู่ไหน เฮ้ย เอื้อ <laughs> เรียบร้อย ไม่ไหวนะครับ คือพรเขาน่าจะหนาเลยอะ แล้วเหมือนว่าพี่ในแคนบอกว่าเอาบ้องยิงอัดเลยนะครับ ก็คือแบบยังไม่ตายนะ เอ่อ เขาน่าจะใส่เซตพลังงานนะครับ จบเลย เศรษฐีห้านาที <laughs> จบแล้วว่าจะไปเอาคืนสักหน่อย <laughs> ดูดิ โอ้เขาได้ตัวนาเขตละ โอเค ดูดิ พรตันด้วยอ่ะ ยังโหดอ่ะ โอเคครับ พานี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแหละ คือคิดว่าน่าจะต้องย้ายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านที่อยู่ก็คือแทบจะไม่มีของเลยนะ แล้วบ้านหลักๆเขาก็เอามาเลดเอามา เอามาระเบิดบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ก็คือระเบิดก็เหลือแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผม